ประกอบอาชีพ ช่างซ่อมเนี่ยเราต้องมีสติด้วยส่วนหนึ่งเพื่อความปลอดภัยตัวเราเอง เกิดมันพอเราจ้ำไปปั๊บแล้วเปิดสวิตช์ปั๊บมันตู้มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เกิดมันระเบิดไม่รุนแรงแต่มันทำให้ตาเราเสียได้หรือทุกอย่างเราเสียหายได้
ครับ ดูครับอาจารย์
เรากันแบตเตอรี่มันร้อน
อ๋อ
ร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นร้อนแล้วมันบวม พอมันบวมมันก็จะเสียเลย แบตเตอรี่ถ้ามันบวมปั๊บมันเกิดความร้อนแล้วมันบวมมันจะทำให้เสีย เพราะนั้นพอมันเสีย เสียแล้วไงต่อ
ใช่ไม่ได้ ระเบิดป่ะครับ
อ่านั่นคือไม่ระเบิดหรอก
แต่ว่า
ถ้าถ้ามันเสียแล้วไงต่อ
ใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ถูกต้องแล้วใครเป็นคนทำ
เราครับ
เราเป็นคนทำ
ครับ
แล้วเราต้องทำยังไงต่อ เราก็ต้องเสียเงินรับผิดชอบซื้อให้ลูกค้าถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไม่ให้มันบวม
ครับผม
เพราะว่ามันเกิดจากความร้อนที่พี่สอนเราพื้นฐานตรงนี้คือว่าให้ใช้น้ำเพราะว่าเราเป็นนักเรียนที่ยังเพิ่งฝึกอยู่
ใช่ครับ
ประสบการณ์อาจยังไม่เยอะก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
ครับ
คือใช้น้ำมาลองเลี้ยงเอาไว้ หาถาดถาด ถาดประมาณนี้ก็ได้ถ้าเปิดร้านนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
ใส่อีกหน่อยก็ได้นี่มันน้อยไปครึ่งหนึ่ง ล้อมรอบเอาไว้เพื่อให้มันเลี้ยงความความเย็นเอาไว้ไม่ให้มันร้อนมาก
อ๋อ
เวลาเราชาร์จเข้าไปเนี่ยประจุไฟเข้าไปเนี่ยมันมีความร้อนสะสมเยอะ
ครับ
มันจะทำให้บวม เพราะนั้นเราป้องกันไม่ให้มันบวม
ไป ครับ
ไม่ให้เกิดความเสียหายกับแบตเตอรี่แล้วก็ไม่เสียหายกับเงินในกระเป๋าเรา
ใช่ครับ
เขามาชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาท แต่เราต้องมาเสียเงินสามสี่ร้อยให้ลูกค้าเฉยเลยแต่ที่เราจะได้เงินกลับต้องเสียเงินเพราะความรู้เราไม่รู้ทั้งหมด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราเอาน้ำใส่เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ เอาตู้ชาร์จ
ครับ
มาทำการชาร์จเพราะนั้นก่อนที่เราจะชาร์จเนี่ยเราดูนิดนึงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันเป็นแบตสิบสองโวลต์
ครับ
สองโวลต์ สองโวลต์ สิบสองโวลต์ไม่เกินห้าแอมป์ นะครับอยู่ที่ห้าแอมป์เพราะนั้นการตั้งค่าไฟของแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องตั้งค่าให้มันถูกต้องด้วย ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะมาคีบเนี่ยเราดูก่อนสวิตช์ปิดอยู่ป่ะ สวิตช์ปิดห้ามเปิดโอเคหยิบตัวคีบมา
ปีอยู่ครับครับ
เสร็จแล้ว สิ่งที่เราเห็นในมือเราอันไหนคือไฟมา
ครับ
อันไหนคือไฟมาแดงคือมีไฟ
นี่ไฟครับ ครับ
อันนี้คือไม่มีไฟเป็นกาวเพราะฉะนั้นห้ามชนกัน
อ๋อครับ
ถ้ามันชนกันมันเกิดประกายไฟ
ครับ
แล้วเวลาคีบตรงนี้ก็ต้องดูนี่ไฟ
ครับ
แบตเตอรี่อันไหนไฟ มองให้ชัดเจนอย่าเพิ่งรีบ
ครับ
ดูก่อนอันไหนไฟครับ
นี่ไฟครับบัว
บวกคือไฟอ่ะบวกคือไฟเราคีบไปที่บวก
ครับ ครับผม
ดำคือลบคือกาวเราคีบไปที่กาวให้มันแข็งแรง เรามั่นใจแล้วว่ามันแข็งแรงเรามั่นใจแล้วแข็งแรง
ครับ
แล้วก็คีบถูกต้องแล้วนี่คือสติต้องมาก่อน ถ้าเราไม่มีสติเราไปคีบผิดเราไปคีบแดงเป็นลบ ลบเป็นบวกเมื่อเปิดสวิตช์ปั๊บมันช็อตเลยหรืออาจจะระเบิด
ครับ
เพราะนั้นการที่เรา ประกอบอาชีพ ช่างซ่อมเนี่ยเราต้องมีสติด้วยส่วนหนึ่งเพื่อความปลอดภัยตัวเราเอง เกิดมันพอเราจ้ำไปปั๊บแล้วเปิดสวิตช์ปั๊บมันตู้มขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เกิดมันระเบิดไม่รุนแรงแต่มันทำให้ตาเราเสียได้หรือทุกอย่างเราเสียหายได้แล้วเจ็บตัว
ครับ ครับ
เป็นเงินอีก
ใช่ครับ
เป็นค่าใช้จ่ายเลยอีกความปลอดภัยเราไม่มีเพราะนั้นเราต้องรู้ว่าอ๋อมันมีความรุนแรงมันอาจจะช็อตได้เพราะนั้นก่อนที่เราจะคีบทุกครั้งเนี่ยต้องดูให้ชัวร์เลยนี่มันคือไฟนะ
ครับ
ต้องชัวร์ แล้วสมมติว่าเราไปไปคีบที่ตัวรถลูกค้า
ครับ
แล้วเราไม่ดูเราสับเพ่าเราไปคีบผิดปึ๊บปึ๊บสลับกันเปิดสวิตช์ตู้ม รถลูกค้าพังอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้อง save ตรงนี้โดยปกติแล้วในรถเนี่ยเขาจะไม่ให้ชาร์จกัน
ครับ
เพราะอะไรเพราะกลัวเราเนี่ยแหละประมาท
อืม
ไปคีบผิด
ครับ
พอคีบผิดแล้วเนี่ยข้างในระบบเสียหายหมด
อืม
เขาจึงให้ยกแบตเตอรี่ออกมาจากรถ
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความ ชำนาญแล้วมีประสบการณ์มีสติแล้วมีความมั่นใจตัวเองแล้วว่าสามารถทำในรถได้
ครับ
ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ เราทำได้เลย
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
ครับ
ประมาท ถามว่ามีไหมมีบางคนประมาทเงี้ยก็คือเปิดสวิตช์ปั๊บรู้เลยนี่ไฟมาแล้วนะ
ครับ
เปิดสวิตช์แล้วด้วยไฟมาแล้วถึงคีบเลยปึ้งปึ้ง แล้วก็ไม่รู้ปล่อยทิ้งไว้เลย
ครับ
มาทีรถไหม้
ครับ
เกิดความร้อนเลย วงจรมันช็อตกันเลย รถลูกค้าเสียหายกล่องไฟทุกอย่างเสียหายหมด และยิ่งเป็นรถรุ่นใหม่ๆที่มันใช้ระบบไฟเยอะๆ กล่องไฟตัวเกือบหมื่น แล้วทั้งคันต้องเป็นหลายๆหมื่นอ่ะทั้งคันทั้งสายไฟทั้งระบบกล่องต่างๆเราซวยไหม
สวยครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้ต้องระวังเน้นเลยเรื่องการใช้การชาร์จแบตเตอรี่เราจะต้องระวังขั้วบวกขั้วลบให้เป็นพิเศษและการตั้งกระแสไฟ
ถูก
ตอนนี้เรา คีบที่ตัวบวกถูกต้องแล้วลบถูกต้องแล้วไฟบวกไฟลบถูกต้องแล้ว
ครับ ครับ
เราดูที่ตัวปรับตั้งค่าปรับตั้งค่าอยู่ที่สิบสองโวลต์หรือยังขวามือ
ใช่ครับสิบสอง
เห็นไหมหกถึงสิบสองถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นสิบแปดถึงยี่สิบสี่เราจะไม่ปรับเพราะเราไม่ค่าของแบตเตอรี่ไม่ใช่ขนาดนั้นอยู่ที่สิบสองโอเค
ครับ ครับ ครับ
ต่อไปเป็นด้านล่างเป็นแอมแปร์ข้างล่างเป็นตัวแอมนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ
ห้าแอมป์ยังห้าแอมป์แล้วเห็นปะ
ห้าครับ
โอเคให้อยู่ที่ห้าแอมป์อันนี้เราไม่ต้องกระตุ้นกระตุ้นไฟถ้าเกิดแบตเตอรี่ไม่มีไฟ
ครับ
เงียบกริบเลยไม่มีไฟมาเลยก็ค่อยปรับไปที่เจ็ดแอมป์แปดแอมป์เพื่อกระตุ้นไฟตอนแรกก่อน
ครับ
อันนี้อยู่แค่ห้าแอมป์พอต่อไปเปิดสวิตช์ได้เลย
เปิดสวิตช์เลย
อ่าเปิดสวิตช์ครับ พอเปิดสวิตช์แล้วเข็มขึ้นเห็นปะ
ครับ
อ่าเอาลงใหม่ปิดก่อนปิดก่อนปึ้งอ่าเปิด ปึ้งมันพร้อมที่กำลังจะบรรจุกระแสไฟอยู่ตอนนี้ไหลไฟไหลเข้ามาแล้ว
ครับ
เนี่ยเราก็ชาร์จไว้ ชาร์จไว้เสร็จแล้วสักประมาณห้านาทีสิบนาทีเราก็มาจับมันดูว่ามันมันร้อนมากเกินไปไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมาดูมาดูค่าของมันก่อนว่ามันร้อนเกินไปไหมบางทีมันร้อนจี๋เลยมันจะบวม
อืม
เราก็ดูนิดหนึ่งแต่ตรงนี้เราเลี้ยงด้วยน้ำแล้ว ความร้อนไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
เราก็ปล่อยเอาไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง เราชาร์จให้ลูกค้าประจุไฟ ใช้ไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยประจุไปเรื่อยๆจริงๆหลักๆแล้วหนึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วฮะค่อยใส่ให้ลูกค้า แล้วก็วัดค่าก่อนใส่ก็วัดค่าใช้มัลติมิเตอร์วัดค่าว่าไฟโอเคไหมเต็มไหม
ครับ
นะครับเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ให้จำอย่างหนึ่งก็คือให้มีสติ อย่าทำโดยที่ลกลกลี้ลุกลนทำโดยที่มันเร็วๆโดยที่เราประมาท แล้วมันโดนกันไม่ได้เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูถ้ามันโดนกันแล้วมันเกิดประกายไฟไงเนี่ยดูนะ
ครับ
เห็นไหม
อ๋อครับ
มันเกิดประกาย เปิดประกายไฟแบบนี้ประกายไฟแบบนี้เวลาชาร์จเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่มันมีน้ำมันเบนซิน เกิดเราจ้ำลงไปปั๊บเราเห็นไหมมีสะเก็ดไฟเห็นไหม
ครับ
มีประกายไฟอย่างนี้มันอาจสะเก็ดไปโดนน้ำมันน้ำมันลุกไหม้ขึ้นอีกเพราะนั้นเราต้องหาที่โล่งๆทำระวังนิดนึง นะแต่มันไม่น่ากลัวถ้าเราเป็นไม่น่ากลัว
ครับ
พอเราเป็นแล้วเราเก่งแล้วเราเข้าใจมันเราจะไม่ต้องกลัวมัน นะตอนนี้ แตะไปมีไฟอย่างเงี้ยดีเห็นไหม แต่ถ้าแตะไปแล้วมันเงียบแตะไปอย่างเงี้ยมีไฟเห็นไหม
ครับ
มันมีไฟอย่างเงี้ยดีแปลว่ามันพร้อมที่จะรับกระแสไฟเข้าไป แต่ถ้าแตะแล้วมันเงียบเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แปลว่าไฟหมดเกลี้ยงเลยอะไรเงี้ยโอเคอย่างนี้ถือว่าดีลูกนี้ถือยังดีแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ได้การันตีว่ามันมันมันดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถือว่ามันโอมันดีอยู่โอเค
ครับ
ประมาณนี้เนอะจำกันนะเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
ไว้อย่างเงี้ย
ครับ
เรามาดูกันว่ามันเดือดมันร้อนยังไง